สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พามาที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ ที่เรากำลังจะไปดูนี้คือเขตของวัดพุทธวนาราม
นะครับ และ เกิด เป็นอาโรทิกะนาเท
หรือชาวบ้านจะเรียกกันว่าวัดป่าวังน้ำเย็น
ขอให้ทุกท่าน
อะไรคือจุดเด่นของวัดนี้
ได้เป็น ขอเศรษฐีผู้มีพระคุณ
เขาบอกว่าที่วัดนี้คือวัดที่
เพื่อเถิดสาธุ
มีโบสถ์ ที่สร้างด้วยไม้สักทอง
ก็ขอบุญนี้ให้กับท่าน
ทั้งหลัง
อนันตชัยคุณาพระคุณ
และเป็นพระอุโบสถ ไม้สักทองที่
นายกสมาคม
ใหญ่ที่สุดในโลก
สมา รัฐสภาไทยนะครับ
พอเห็นแล้วก็อลังการจริงๆนะครับ
ท่าน
สวยงามมาก
ศรีเมืองเจริญสิริอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและท่านประหลัดทองสมบูรณ์และคณะด้วยความยินดีวันนี้ได้
เดี๋ยวนะครับจะจะค่อยๆตามดูทีละจุดนะครับ วัดพุทธวนาราม
มาเยี่ยมชมที่วัดป่าวังน้ำเย็นนะครับตำบลเกิ้ง อำเภอเมืองมหาสารคาม
นั่นแหละครับคงได้ยินเสียง
และขอ ขอบคุณ
โฆษกของวัดหรือจะเป็น
ร้านตุ๊กตาร้านอีโฮมมอเตอร์นะครับอาวีตุ๊กตาร้านอีโฮมมอเตอร์ที่นำคณะมาด้วยนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณอย่างสูงยิ่งนะครับ
เป็นหลวงพ่อก็ไม่ทราบนะครับ พาดูก่อนนะครับโอ้โห สวยงามอลังการมากครับ เอ่อ เห็นบอกว่า พระอุโบสถพระอุโบสถหลังใหญ่นี้นะครับเพิ่งมีการฉลองไปเมื่อ เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานี่เองนะครับ จะขอนำเข้าไปดูหน่อยนะครับ พาไปดูรอบๆเรากำลังขึ้นสู่พระอุโบสถ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่เขาบอกว่าเป็น ใหญ่ที่สุดในโลก
ใหญ่ที่สุดในโลกครับผม
อืม
แมนอยู่ที่เนาะจ้ะ
สร้างเสร็จตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับเนี่ยสวัสดีครับ
ครับ
นี่สร้างเสร็จนานหรือยังครับ
วันนี้เพิ่งเพิ่งเสร็จปีที่แล้วครับผมเพราะว่าเพิ่งได้ฉลองฉลองอุโบสถวันที่แปดถึงวันที่ยี่สิบสามเมษายนที่ผ่านมานี่เองครับผม
อ๋อ
แต่สร้างเสร็จฉลองเสร็จปวกปวกกินแผ่นมาพื้น
พวกกินแล้ว
ไม่เปลี่ยนแผ่นพื้น
มันโดนหลาย
เพราะนี่เป็นไม้สักทองทั้งหลังเลย
เว้าเพิ่นฟัง
อันนี้เฉพาะแต่เป็นไม้ตะเคียนทองครับ
เอาตะเคียนทอง
เป็นเสาไม้ตะเคียนทองสามสิบสามต้นครับ
เสาไม้ตะเคียนทอง
ครับผมครับ
สามสิบสามต้น
ครับแต่ด้านบนเหลือสามสิบสอง
อันอันนี้ด้วยป่ะเนี่ยอันนี้ด้วยป่ะเนี่ยอันนี้อันนี้ไม่ใช่
อันนี้ก็ไม้ตะเคียนทองครับ
อ๋อเนี่ยนะ
ครับผมทั้งหมดเลย
โอ้โหมองเหมือนกับปูนปั้น
มา
อันนี้ก็ใช่
ไหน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 
ทั้งหมดเลยครับสามสิบสาม
ใช่หมดเลย
เนี่ยนะ
ครับผม
ทั้งหมดสามสิบสามต้น
ครับเพราะว่า
โห แล้วไปเอามาจากไหนนั่งเนี่ย
ไม่รู้ท่านท่านคงจะทำตั้งแต่ในอดีตชาติมั้งท่าน
หลวงพ่อ อ๋อคิดว่าหลวงพ่อสร้างไว้ในอดีตชาติ
ครับผมแล้ว
หลวงพ่อท่านนามว่าอะไรนะครับหลวงพ่อ
ท่านศิลาธิษฐาน ฮะ
หลวงพ่อเจ้าวาด
แต่ท่านเจ้าวาดเป็นเดี๋ยวนี้ท่านได้นามใหม่พระอาจพระอาจารยวัฒน์ แต่เป็นนามเดิมท่านก็เป็นพระครูปลัดทรงศักดิ์นิราลโยแต่หลวงพ่อที่สร้างนี้หลวงพ่อเจ้าคุณพระวชิรญาณวิสิทธิ์นามนามใหม่
อืม
แต่พระนามเก่า
อ๋อเอางี้ชาวบ้านเรียกท่านว่าอะไร
พระครูสุริยันโคสปัญโยครับ
หลวงพ่อสุริยัน
ครับผม
ผมดูรูปท่านยังอายุยังไม่มากเลยอ่ะ
สี่สิบสี่ปีครับ
โอ้อายุยังน้อย
ครับ
ขอเราควรจะไปดูตรงไหนก่อนข้างบนเลย
ข้างบนครับเพราะว่าคณะท่านอยู่ข้างบนครับผม
อ๋อครับ
ครับผมคณะท่านอยู่ข้างบน
พอดีวันนี้คณะ สมาคณะกรรมการ คณะกรรมการบริหารสมาคมสมาชิกรัฐสภาไทยกำลังมาเยี่ยมชมเป็นไงบ้างครับข้างบน
โอ้สุดยอดเลยครับ
สุดยอดเลยเขาบอกนี่คือ
เป็นสถาปัตยกรรมแบบทางทางล้านนา
อ่าเหมือนเหมือนเหมือน
อ่าทางล้านนาภาคเหมือนภาคเหนือ
ผมมองเหมือนกับทรง
อ่า
ทรงอะไรเขาเรียกอ่าทรงพม่า
พม่าด้วยนะ อ่า อ่า
ครับพม่าล้านนา
พม่าด้วยล้านนา
มอญล้านนา
ล้านนาออกมาทางเหนือ
ครับครับ
เยี่ยมมากเดี๋ยวขอขึ้นไปดูหน่อยท่านผู้ชมครับกำลังพาไปดู
เลย
โอ้โห อลังการมากสวัสดีครับ สวัสดีครับนี่เป็นคณะที่มาเยี่ยมชมในเช้าวันนี้นะครับ โอ้นี่เจอแล้วท่าน
ที่ คณะท่านจะไปได้ที่สุดนะครับก็จะมี
อดีตสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดน่าน
อยากให้ท่าน
ท่านสามารถรัตนปฏิพรอีกท่านนึงคือท่าน ท่าน
สันติภาพอิสรพัฒน์
สันติภาพอิสรพัฒน์นี่ท่านสันติภาพจังหวัดน่าน
ถ้าสัมภาษณ์ท่านหน่อยนะครับ ท่านท่านท่านมีความรู้ดีมากเลยครับสัมภาษณ์ท่านครับ
ท่านเล่าหน่อยเล่าหน่อยเล่าหน่อยเรื่องนี้เรื่องนี้
เรื่องอะไร อ๋อผมผมคืออย่างนี้ อ่ามาเห็นวัดเนี่ยนะต้นไม้เนี่ยสามสี่ห้าคนโอบไปนะ
ฮะ
เอ่อมันเป็นอัตลักษณ์เขาเรียกว่าการทำที่ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใคร ผมอยู่ทางเหนือนะแต่ต้นไม้ขนาดนี้นะเอ่อผมก็เคยเห็นตอนที่ผมไปอยู่ชายแดนลาวที่อำเภอเวียงสา แต่กว่าจะขนมาได้อย่างนี้ท่าน ผมว่าใช้เงินเป็นพันล้านนะ
ก็ ฝั่ง
เป็น
แต่
ทิศใต้
พันล้าน
ก็แต่ก็ทึ่งทึ่งกับ
นะครับ ฝั่งทิศใต้เป็นปราสาทสามฤดู
สิ่งที่สร้างให้เป็นสถานที่ซึ่งต่อไปในอนาคตเนี่ยนะ
บนปราสาทสามฤดูก็จะมี
ดูแลดีๆเนี่ยมันไม่มีที่ไหนทำอ่ะ
พระแม่ธรณีที่หลวงพ่อเจ้าคุณ
ผมว่าตั้งแต่เคยเห็นมาที่นี่ก็
เมตตาสร้างไว้
เป็นสิ่งที่สมบูรณ์ที่สุด
ให้พี่น้องได้กราบไหว้บูชานะครับ
สำหรับเรื่องไม้เพราะฉะนั้นท่านคงจะมีแนวคิดว่า ขอให้เป็นไม้แห่งแรกและแห่งเดียวประเทศไทยที่ทำด้วยไม้แล้วก็ไม้นี่หาที่อื่นไม่ได้แล้ว
ไม้อะไรนะเดี๋ยวไม้สักทอง
ไม่มันเป็นทั้งไม้สักทองไม้เต็งไม้ลังคือไม้ทุกประเภทเอาต้นใหญ่ๆแต่ว่านี่น่าจะเป็นลักษณะนี้น่าจะเป็นต้นสักนะ
เห็นบอกสักทองสามสิบสามต้น
อืม
ใช่
น่าจะ
ท่านนี่ท่านสามารถรัตนปฏิพรท่าน อดีตสมาชิกวุฒิสภาจังหวัด
วันนี้ก็
หนองบัวลำพูครับ
หนองบัวลำพู
ขอต้อนรับ
แล้วก็คุณหมอจุไรรัตน์
จุรี
ที่จุรีรัตน์ผมก็เรียกผิดเรียก
รัตน
ของท่าน
ขออภัยเขกกบาลตัวเองทีนึง
ประทีป ค่ะ
อนันตชัย
หมอจุรีรัตน์นี่
อันนี้อันนี้
ธนานันทกุลนะครับ
ก็เป็น
คุณนายท่านสวสามารถ
นายก
คุณนาย
นะ
สมาคมสมาชิกรัฐสภาไทย
ท่านสวสามารถก็มาประชุมด้วยกัน
ใช่ค่ะ
แล้วก็ท่านก็เป็นสมาชิกวุฒิสภา
ก็ ท่านศรีนวลเจริญสิริ
สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวง
ไลฟ์สดที่แสง
ครับเดี๋ยวผมขอไปชมข้างในหน่อย
ศึกษาธิการนะครับ ท่านก็มาพร้อมทีมด้วยนะครับนะ
ครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ครับ
ค่ะ
ด้วยความยินดีที่ได้มาเยี่ยมช
ครับ โอ้โหนี่คือความอลังการ
ลาวและพม่า
เป็นไงบ้างครับ
สวัสดีครับอลังการงานสร้างครับ
เยี่ยมไหมฮะเยี่ยมนะ อลังการจริงๆ โอ้พอดีเจอท่านประธานท่านประธานท่านนายกสมาคมสมาชิกรัฐสภาไทย
ครับ
วันนี้ท่านพาคณะ มาประชุมสัญจรที่จังหวัดขอนแก่น
ครับ
มหาสารคาม แล้วก็ อุดรธานีครับ มาเยี่ยมชมวัด นี่ท่านอดีตสวจังหวัดนครสวรรค์ท่านนายแพทย์ประสิทธิ์วิทูลกิจจา
ใช่ครับ มากราบไม่เคยเห็นมหัศจรรย์มากเลยครับ
พร้อมด้วยคุณประไหมสุรีเป็นไงไหม
มหัศจรรย์มากเลยไม่เคยเห็น ไม้สักทั้งต้นสองคมยังโอบไม่ไม่ครบเลย
โอ้โหนี่เนี่ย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 
ครับ
ไหนไหนออกให้ดูหน่อย
ข้างหลังยังไม่ไม่ถึงเลยครับเนี่ย
โอ้โห
ข้างหลังยังเหลือเลยครับ
ไม่น่าเชื่อนะ สามสิบสามต้น
สามสิบสามต้น
มารวมอยู่ที่นี่
ครับ
ตื่นตาตื่นใจจริงๆ นี่ครับเป็นคณะที่มาแล้วก็ญาติโยมที่มาแต่เช้าเลยนะครับ เราอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัด มหาสารคาม เมื่อวานนี้ผมพูดผิดไปนะครับในคลิปที่แล้วที่บอกว่าอยู่จังหวัดมุกดาหารมันชื่อซ้ำๆกัน นี่คือหลวงพ่อพระเทพประธานพร สวยงามมากครับ
ขอบพระคุณนะครับขอต้อนรับ
ท่านผู้ชมครับยังมีสิ่งก่อสร้าง ในวัดนี้ที่ที่น่าดูอีกมากนะครับแต่ว่าเราจะ หยุดคลิปนี้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวมันจะยาวเพราะว่าเรามาแบบไม่ได้ตั้งใจ
การจะเป็นศึกษาธิการ
คณะของ
ท่าน
พี่น้องชาว
ตู
มหาสารคามแนะนำว่าถ้ามา
ท่านที่ทำด้วยความยินดี
ที่มหาสารคามแล้วไม่ได้มาวัด
นะครับ และขอขอบคุณพระอารียุตารา
ป่าวังน้ำเย็น ถือว่า
วอเตอร์
มาไม่
อันนี้ก็มาจากคณะท่านอนันตชัย
มาไม่ถึงมหาสารคาม
คุณานันทกุลนายกสมาคมสมาชิกรัฐสภาไทย ก็ขอขอบคุณ
เดี๋ยวผมขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับถ้าเดี๋ยวมีจังหวะอาจจะพาไปดูที่อื่นๆที่น่าดู
ที่ได้ร่วมอนุโมทนาถวายที่ดินเอาไว้ เป็นจำนวนเงิน สองพัน บาททั้งครอบครัวท่านนะครับก็ขอให้ท่านเป็นผู้มีเดชเป็นผู้มีปัญญาเป็นผู้มีโภคทรัพย์สุขภาพแข็งแรงอยู่ตลอดให้ปลอดภัย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูด้านนี้ก่อน
ขอให้ท่าน เป็นผู้มีเกียรติยศและอริยยศสืบต่อไปสาธุ
นี่มีสิ่งก่อสร้างที่น่าดูอีกเยอะเลยทีเดียวนะครับ
สาธุขอขอบคุณท่าน
เดี๋ยวน่าจะได้เดินไปดูกันต่อ ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับเพราะดูคลิปจะยาวเกินแล้ว
ที่ได้มาเยี่ยมชมวัดกันด้วยเถิด ก็ขออนุญาตอ่านรายนามสำหรับผู้ที่มา ร่วมทำบุญคือท่านประวัติ
ขอบคุณที่ติดตาม
และคุณนายจินตนา
รุ้งแปดสี ขอบคุณและสวัสดีครับ
ที่มาทองประทูลพร้อมห้าร้อยบาทก็ขอ